วันนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน ผมกำลังจะมาสอน สอนวิธีการทำทำทำ wall hop นะทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนให้ครับ เรื่องวิธีแรกนะครับ คุณต้องเข้าไปที่ Roblox นะครับ หลังจากเข้าเสร็จแล้วเอ้ย หลังจากเข้าเสร็จแล้วทุกคน ทุกคน ก็ทุกคนจะเขียนว่าโบนะ มันก็คือการทำนะทุกคน จะดูนะ พอทุกคนก็กระพริบเราเลยใช่ไหมมันจะเยอะนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอ่ะที่ว่านะอาสิบห้าก็ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ละ หนึ่งสอง หนึ่งสองเออเออไม่ได้นะเนี่ยแบบเนี้ยมันจะได้นะ ก็ผมจะลองเอาสูงสูงดู เนี่ยก็ easy ครับผม easy นะ easy easy มันมันมันจะหนักเลยนะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าเอ้าโอ้มันก็โคตรยากหน่อยเลยนะ มันจะเป็นอะไรนี้บ้างครับไอ้นี่โอ้โหอันเล็กเลย อันเล็กเนี่ยมันจะยากเหมือนกันนะ เนี่ยมันจะพอแบบนี้คนโอ้โห ใช่ไหมอุ้ยมันมันจะได้อยู่นะหนึ่ง ตัวนี้ก็ยาก ถ้าจับมันอย่างที่บอกนะเออเออกับสองนะ ว่าออกปีนะอะไรนี่อะไรหนึ่ง ดูนะเนี่ยแอปก็แบบเนี้ยเออมันจะทำให้ผมยากนะ เนี่ยมันคือยากมากเลยนะ อุ้ยดี ได้หรอ ฟิวเฮ้ย โอ้โห โอ้โหโคตรยากยากยากมากเลย ยากยากเลย ก็ประมาณแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เออเออ เริ่ม เริ่มจากนั้น ผมแล้วคน ก็พร้อมมากเลย เจอ เจอที่จะจะรีว่าเป็นไฟไปหน่อยนะ ถ้าบอกว่าคนเกิดว่าจะจะเป็น เป็นอะไรอะจะเป็น wall hop ที่จะถึงเราทุกคนต้องฝึกมานะโอเค ฝึก เออเออไฟกอฟิ เออเออกอฟ ก็จะจะวาดคนไปหน่อยนะ โอ้โหคนเลย ก็บายแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ